สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูสับเจ้า ตอนแรกเราก็ใส่ผักบุ้งลวกในหม้อฮ้อนฮ้อน กลนกลนกลนให้มัน คือผักสุกแล้วใส่ถ้วยเจ้าแล้วก็ ล้างหมี่ก่อนนะเจ้าล้าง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 แล้วก็เอาไปลวกให้มันฮ้อนฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อนแล้วให้มันลำลำเปื่อยๆนิ่มๆนะเจ้า เทใส่ถ้วยใส่หอมเจียวแล้วกลนกลนกลนเข้ากันเลยเจ้า และใส่หมูสับนะเจ้า ใส่หมูสับไปนักๆเลยเจ้าลำขนาดเจ้า ใส่ตั้งฉ่ายหวานนะเจ้า ถั่วคั่วหอมๆเจ้า พริกป่นอันนี้เผ็ดนะเจ้าจะไปใส่นักแล้วตามด้วยน้ำซุป มีลูกชิ้นใส่ตัวนะเจ้าหัวไชเท้า แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะเจ้าน้ำตาลเกลือนะเจ้าพริกไทยใส่กันเนาะ ใส่น้ำส้มนะเจ้า จะไปใส่นักเนี่ยมันส้มเกินเนาะใส่น้ำตาล ใส่ ขึ้นฉ่ายหน่อยนะเจ้าหรือใส่ผักชีบีบมะนาวไปเจ้ามะนาวมะนาวสวนบ้านเฮาเอง เทเลยเจ้าเทใส่ถ้วยเลยเจ้าคลุกคลิกน่ากินขนาดเจ้า ลำมากๆเลยขึ้นฉ่ายแคบหมู